เปิดไมค์แล้วนะ <laughs> สวัสดีค่ะ ชื่อชุลีพรถิ่นขาม ชื่อเล่นเป้บูธอุบลราชธานีค่ะ สำหรับวิธีการขายนะคะ ก็จะดูจากโปรโมชั่นของแต่ละเดือนนะคะ ว่ามีโปรโมชั่นตัวไหนบ้างและง่ายๆค่ะ เทคนิคการขายนำโปรโมชั่นของเรามาขึ้นวางนำสินค้าที่เป็นโปรโมชั่นของเรามาวางให้กับลูกค้าเห็น และเป็นจุดเด่นในเรื่องของกล่องสี เพื่อที่จะเป็นการดึงดูดสายตาของลูกค้าอย่างเช่น กาโนลินโสม ถั่งเช่า เห็ด สินค้าไฟโตโกทุกตัวนำมาวางเลยค่ะ แล้วก็หลักๆก็จะเป็นใบโปรโมชั่นค่ะ การออกมาหน้าร้านหรือหยิบจับเพื่อให้ลูกค้าเป็นที่สังเกตแล้วก็แนะนำหรือสอบถามจะเป็นประโยชน์มากค่ะ ลูกค้าจะเป็นการดึงดูดให้กับลูกค้ามาก ส่วนการวางแผนนะคะ ถ้าวันไหนที่ขายไม่ได้ วันต่อมาต้องทำการบ้านเยอะค่ะ เพื่อที่จะให้ยอดขายเฉลี่ยต่อเดือน ซึ่งสิ้นเดือนเราจะไม่ได้หนักในตัวเรานะคะ ยอดขายเฉลี่ยต่อเดือนของอุบลราชธานีอยู่ที่ 50,000 60,000 70,000 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยห่วงใยสุขภาพคนไทยภูมิปัญญาไทยสู่สากล